นะวันนี้ก็มาดู Kraven the Hunter นะเอาจริงๆก็นานๆจะไม่ได้ดูอ่านานๆจะได้มาดูหนังโรงนะครับผมก็ แต่จะบอกว่าก็ผมมาดูที่นครสวรรค์เนาะ ที่จริงอะนครสวรรค์เนี่ยมันมีทั้งที่วีสแควร์นะฮะคือบิ๊กซีแหละ แล้วก็เนี่ยที่เขาขาดใช่ไหมที่โลตัส เฮ้ยคือผมเนี่ย คือก็อยากมาดูเนาะแล้วผมก็อี ถ้าเราจะมาดูเนี่ย เรามี point ของทรูของทรูอยู่ เราก็อยากแบบเฮ้ยเผื่อจะเสียตังค์น้อยไง คือมันมันมีใน คือผมมันมี True Point เยอะมาก เพราะว่า คือผมไม่ได้ตั้งแต่แบบใช้มาเนี่ยคือคือตั้งแต่แบบใช้บริการแบบของทรูมาคือผมไม่เคยใช้ True Point เลยแม้แต่นิดเดียว คือ True Point เนี่ยผมมีก็เยอะ หลายร้อยอะเกือบพัน เกือบพัน point อะ <laughs> ก็ใช้ นะครับผมก็แบบเฮ้ย เออเห็นที่เขาขาดอะที่โลตัสเขาขาดเนี่ยมันถูก มันก็เลยแบบว่าเออลองมาที่เขาขาดดีกว่า เพราะว่าที่บิ๊กซีวีสแควร์เนี่ย เราเคยไปดูบ่อยแหละสมัยอยู่นครสวรรค์อะไรเงี้ย เออ เราก็เลยแบบ อ่า ใช้ True Point แต่พอใส่โค้ดเข้าไปแล้วอ่ะคือปรากฏว่ามันใช้ไม่ได้เว้ยราคามันพุ่งจากร้อยสี่เก้าอะไรเงี้ยเป็นร้อยเจ็ดเก้าทุกคน เออ นั่นแหละ ก็ใดๆเราก็ไม่รู้เนาะ ว่าคือของที่เขาขาดอ่ะมันลดราคาอยู่แล้ว ถ้าใช้ อาที่มันมีส่วนลดอยู่แล้ว มันลดราคาไม่ได้ มันก็เลยต้องจ่ายแบบแพงกว่าเดิม แบบจากสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมันมันลดลงมาแค่ยี่สิบบาทอะไรเงี้ย เพิ่มเพิ่มขึ้นมาเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นมาอะไรใดๆก็ตามอ่ะ เออ มันก็เลยแบบว่าทำให้เราเสียตังค์เพิ่มอะไรเงี้ย แล้วเราก็เสียค่าวินมอไซค์มาอีกแบบ ขาขามาก็ห้าสิบขากลับก็ห้าสิบ โอ้โหบวกเพิ่มยับเลย โอ้โห ทีหลังถ้าถ้าจะมา ดูหนังเนี่ยผมว่า มาที่วีสแควร์ดีกว่า เพราะว่า point ผมเยอะมาก คือสามารถดูหนังฟรีได้แบบหลายเรื่องอ่ะ <laughs> จริง เวรกรรมแท้ๆเลยนะวันนี้ก็มาดู Kraven the Hunter นะ เอาจริงก็ ไม่กล้าที่จะแบบอ่านคำวิจารณ์นะ ไม่ว่าจะเป็นของต่างประเทศหรือว่าของไทยนะ เพราะกลัวแบบโดน spoil อะไรอย่างนี้ครับผมก็ วันนี้ก็ เดี๋ยวจะเข้าไปดูแล้วนะฮะ ก็ถึงเวลาดูแล้วนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบได้ทำคลิปแบบนอกสถานที่อะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อย ได้ทำเท่าไหร่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นชิวๆแล้วกันนะแบบว่า เออปลายปีแล้วนะฮะ พรุ่งนี้ก็วันจะปีใหม่แล้วครับผมก็มาดูหนังสักหน่อยเนาะ เออประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปดูหนังนะเดี๋ยวในคลิปผมอาจจะเล่าบรรยากาศนะว่าผมผมถ่าย บรรยากาศไว้เยอะนะ แล้วก็ดีมากที่แบบ คนไม่เยอะทุกคน เออ ผมกลัวแบบ คนมันจะเยอะไง เพราะว่ากะมาแบบช่วงหลังปีใหม่ไปแล้วสักสี่ห้าหกเนี้ย คือผมดูในแอปของเมเจอร์ คือ Kraven the Hunter มันเหลือรอบฉายแค่แบบวันละรอบสองรอบอะไรเงี้ย กลัวแบบพอหลังปีใหม่แล้วมันจะหลุดลง ก็เลยมาเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวก็ยังไง ก็เดี๋ยวจะรีวิวรีวิวให้ฟังนะผม แล้วก็หวังว่าทุกคนจะดูคลิปนี้กันเยอะๆนะฮะ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปแบบ นอกสถานที่เท่าไหร่เนาะ ที่มันมันดีมากเลยแบบที่ที่แบบคนไม่เยอะเนาะมันแบบเออสบายสบายผมไม่ชอบการแบบแออัดไงเออมันก็เลยแบบอยากหลีกหนีแบบ เออช่วงปีใหม่เพราะคนมันเยอะอะไรเงี้ยฮะเอออยากมาสบายสบายก็ถือว่าก็โอเคได้ได้เปลี่ยนบรรยากาศไปนะฮะ ประมาณนี้ครับผม
นี่เป็น บรรยากาศนะครับผมของ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นครสวรรค์นะครับผมก็ ก็จะประมาณนี้เนาะคือคนมันก็จะแบบไม่เยอะมากผมชอบมากคนไม่เยอะแบบ very good มากนะฮะก็มี เนี่ยคนก็แบบบางตานะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแบบ บิ๊กซี แบบที่เป็นห้างใหญ่นะครับผมมันก็จะคนประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าเคาน์เตอร์นะครับผมของเมเจอร์นครสวรรค์เนาะก็ประมาณนี้ครับคนแบบไม่ค่อยเยอะมากโหดีมากที่แบบคนไม่เยอะอย่างที่บอกไปครับผมผมชอบมากเลยคนไม่เยอะเนี่ย แล้วก็นี่ก็เป็น Iron Man เนาะ วางอยู่ตรงรอบฉายเนาะก็ถ่าย ก็แบบกล้องสั่นๆหน่อยนะฮะก็ไม่เคยถ่ายไงเลยเลยแบบตื่นเต้นนะเวลาถ่ายนะครับผม นี่ก็นินจาเต่านะเออก็เป็นเป็น prop ให้ถ่ายรูปกันนะครับผมผมก็ถ่ายรูปไว้รูปนึง นะครับผมที่เมเจอร์แหละเขาถ่ายไว้นะฮะ ก็จะประมาณนี้เนาะนินจาเต่า แล้วก็นี่ก็เป็นหนังที่แบบ กำลังจะเข้าฉายในปีหน้านะครับผมก็มีหลายเรื่องอยู่นะก็ดูตัวอย่างแล้วก็ น่าดูหลายเรื่องเหมือนกันนะถ้าใครชอบแบบแนวหนังผีหนังอะไรเนี่ยคือเข้าเยอะมากนะมีหนังอินโดด้วยโรงพยาบาทนะ ไม่เคยดูนะหนังอินโด แล้วก็นี่ก็เป็นแบบหนังที่เตรียมเข้าฉายนะครับมีกัปตันอเมริกาด้วยนะแล้วก็โอ้โหมีหลายเรื่องเหมือนกันนะ ที่แบบเตรียมเข้าโรงนะครับผมก็หนัง Marvel ก็ สองสาม เรื่องนะที่เห็นในรูปภาพนะฮะ ก็ ใครที่ชอบแบบหนัง Marvel ก็รอดูได้เลยนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็น โรงที่สองครับที่ผมเข้าไปดู Kraven the Hunter นะครับผมก็ประมาณสองชั่วโมงมั้ง ประมาณสองชั่วโมงครับผมเออประมาณนี้นะฮะ
เอาละทุกคนผมก็กลับมา ถึง บ้านแล้วครับผมก็ คือ ต้องรีบกลับครับผมเพราะว่าผมไม่ได้มารถส่วนตัวนะผมผมมาแบบรถสาธารณะอะไรประมาณเนี้ยก็ หวังว่าจะมีคนดูนะก็อยากให้มีคนดูนะผมนานๆทีได้แบบเออออกนอกบ้านเนาะไปดู หนังโรงอะไรประมาณนี้ครับผมก็รู้สึกว่าคือหลังจากจบ Kraven the Hunter คือผมได้โพสต์ อ่าข้อความไปก่อนแล้วก่อนที่จะลงคลิปนะครับผมก็ คือ
อย่างที่โพสต์ไปใน อ่า เพจกับผมว่า คือ เขา เขาเรียกว่าอะไรอะ นักวิจารณ์ต่างประเทศอะ คือเขาให้คะแนนหนังเรื่องเนี้ยค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ไปอ่าน อ่า คำวิจารณ์ของ ของ ของต่างประเทศนะฮะ ก็ได้ อ่านคร่าวๆของนักวิจารณ์ แล้วก็เพจต่างๆของไทยบ้าง ก็เข้าไปอ่านนะมีแต่คำชม ผมก็เลยไม่ค่อยที่จะแบบว่าเชื่อเท่าไหร่นะ เพราะว่าไอ้คำวิจารณ์ต่างประเทศอะ มันลบ พอของไทยอะ ดันบวกนะครับผม มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มัน เฮ้ย มันจะจริงหรือเปล่าวะ ทำไมมัน มันบวกแบบแปลกๆอะไรเนี้ย พอ พอเข้าไปดูจริงๆนะทุกคน มัน มัน มันก็สนุกนะ มัน มันไม่ได้แย่เลยอะ มันก็เป็นหนังที่น่าดูเรื่องหนึ่งนะทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไง คือผมก็ไม่อยากแบบ พูดถึงเนื้อเรื่องอะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการสปอยสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปดูนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่ใครชอบหนังแนวเนี้ย แนะนำให้ไปดูนะ มัน มัน มันคุ้มค่าตั๋วทุกคน มันไม่ได้แบบไม่สนุกเลย มันไม่ได้แย่เลยทุกคน คือถ้าให้เป็นคะแนนเนี่ยผมให้ไป เจ็ดจุดเก้า เนาะ เต็มสิบนะครับผม ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะสำหรับ เจ็ดจุดเก้า นะ ผมว่า อ่า ผมว่าหนังเคเว่นเนี่ย หรือตัวเคเว่นเองอ่ะ มันสามารถดิบเถื่อนได้มากกว่านี้นะ ผมว่ามัน มัน มัน มันสามารถแบบดึงความดิบเถื่อนน่ะได้มากกว่านี้นะ ตัวหนังอ่ะสนุกทุกคน เล่าเรื่องดีนะครับผม ก็พูดถึงแบบ อ่า ย้อนไปถึงวัยเด็กของ อ่า เคเว่นด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ผมก็ไม่อยากพูดเยอะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสปอยทุกคน ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโชคดีมากที่ไปดูหนังนะ แล้วก็ คนไม่เยอะ เอ้ย จริงคนไม่เยอะ รอบนี้แปลกใจมากว่ารถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ผมคิดว่าเฮ้ยใกล้ปีใหม่แม่งคนจะเยอะ แต่คนไม่เยอะเลยเว้ย จริงๆคนไม่เยอะเลย ก็แล้วก็เข้าไปดูหนังอ่ะในโรงอ่ะ มีคนแบบไม่ถึงสิบคนมั้ง เจ็ดแปดเก้าคนอะไรเงี้ย ก็แบบค่อนข้างที่จะบางตา ก็เลยแบบต้องรีบไปดูก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแบบหลุดโรงนะครับผม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยกะจะไปดูแบบอีกสักหลังปีใหม่ เพราะกลัวคนจะเยอะ มันก็ไม่ได้เยอะอย่างที่แบบเออเราคาดไว้อะไรประมาณนี้ครับผม ก็นั่นแหละทุกคน ประมาณนี้ ไม่รู้ดูมันจะได้สาระอะไรหรือเปล่านะ แต่อยากจะบอกว่าสนุกจริงๆ มันลุ้นระทึกแหละ บ้าระห่ำตามที่เขาบอกกันแหละ แต่อยากให้มันสุดกว่านี้อีกนิดนึงนะครับผม แล้วก็ในเรื่อง อ่า ฉากบู๊แอคชั่นเนี่ยบอกเลยว่าดี
ดีดีดีมากดีมากก็ ทำได้ระทึก อยู่พอสมควรนะครับ ก็เป็นหนัง สิบแปด บวกนะทุกคนก็ถ้าใครยังไม่ อายุยังไม่ถึง สิบแปด เนี่ยก็คงยังดูไม่ได้นะ แต่มันถามว่ามันมันจะแบบว่าโอ้โหเลือดสาดกระเซ็นขนาดนั้นไหมผมว่ามันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมก็ ถือว่าดีทุกคนก็อยากให้ลองเปิดใจดูหนังเรื่องนี้นะพูด พูดจริงๆ ประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างและหนังฮีโร่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม กดถูกใจไอกดติดตามเพจอ่ากดติดตามช่อง MR. Kai กันด้วยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ อ่าดูแลวสนุกนะครับผม <laughs> ไม่รู้สนุกหรือเปล่านะ